สวัสดีครับ คุณผู้ชมท่านอยู่กับผมพลพันทิพย์การะที่ช่อง Pon TripleP นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีเลยครับว่า All New Civic Generation ใหม่ครับ รหัสตัวถังว่า เอฟ อี เนี่ยได้มีการเปิดตัวในประเทศไทยเราไปแล้ว ซึ่งเป็นโฉมตัวถังซีดานก่อนนะครับ และทางผมเองก็ได้เคยพาพรีวิวรับชมตัวรถตลอดไปจนถึงพาชมรีวิวทดสอบขับจริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้รับชมก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนได้เลย และแน่นอนเลยครับว่าสำหรับสาวก Civic แล้วเนี่ย ถ้าใครเป็นสายซิ่ง น่าจะต้องรอการมาของรหัสสายพันธุ์แรงอย่างตระกูล Type R กันอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งรหัส Type R เนี่ยโฉมหลังๆเขาก็จะมากับตัวถังแบบ ห้า ประตู วันนี้ผมได้มีภาพล่าสุดชุดใหม่ครับ ที่เป็นรูปรถพรางตัวของเจ้า Civic Type R โฉมล่าสุดนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งเป็นภาพจากทาง Official ของทาง Honda ญี่ปุ่นเลย ดูจากภาพรวมแล้วนะครับ รถคันนี้เขาจะมีการพรางสติกเกอร์เป็นสีแดงผสมกับสีเทาถ้าเกิดเราได้โฟกัสเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ที่ลายพรางของมันจะพบว่ามันเป็นรูปโลโก้ตัว R และประกอบไปด้วยรถ Civic ในตัวถังก่อนหน้านี้มากมายหลายรุ่นเลยครับสำหรับรายละเอียดตัวรถอื่นๆนะครับ ก็ดูคล้ายกับภาพ Spy Shot ที่ได้หลุดออกมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่จุดที่สังเกตเห็นว่ามันดูแตกต่างกันออกไปก็คือในเรื่องของชุดท่อไอเสียครับ จากภาพก่อนหน้ามันจะเป็นท่อเดียวนะครับ ออกทางฝั่งซ้าย แต่ภาพชุดนี้ครับจะเห็นได้ว่าเป็นท่อแบบออกสามรูตรงกลางเลย รวมไปถึงได้มีการติดตั้งในส่วนของชายสเกิร์ตเพิ่มเข้ามา โดยเฉพาะทางด้านท้ายก็จะเป็นในลักษณะของ diffuser แต่ถ้าเราไม่สังเกตดีๆก็อาจจะดูไม่ออกครับ เพราะว่ามันถูก wrap สติกเกอร์พรางตาเอาไว้นั่นเอง ส่วนเอกลักษณ์วิงหลังของเขานะครับ จะดูแตกต่างจาก Civic Type R โฉมก่อนหน้าก็คือ เอฟ เค แปด ตรงที่โฉมเก่าครับ ตัวขายึดของเขาที่ยึดกับตัวถังมันจะเป็นชุดพลาสติกเป็นชิ้นเดียวมาเลยนะครับ แต่ว่าในโฉมของตัวถังใหม่นี้ เพื่อนๆจะเห็นได้ครับว่าตัวขายึดวิงของเขามันจะเป็นลักษณะขายึดอลูมิเนียม ก็สำหรับภาพชุดนี้นะครับของ Civic Type R โฉมปี สองพันยี่สิบสอง ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีอัปเดตความคืบหน้ายังไง ก็จะมารีบอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกคนครับ ติดตามผมที่ช่อง Pon TripleP นี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ